ท่านนะคะ วันนี้เรามีความยินดีที่ แมนได้กลับมาเยี่ยมเรานะคะ ให้เราปรบมือต้อนรับ แมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่นี่ ที่นี่คือบ้านอิ่มพรเป็นบ้านหลังใหม่ของเราทั้งหลายเป็นบ้านของพระเจ้านั่นเอง วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เช้าวันนี้เรามีโอกาสมากกว่าใครเลย คือการเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันวันนี้เรียนเชิญพี่น้องที่จะลุกขึ้นยืนเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พระวจนะพระเจ้าเช้าวันนี้พูดกับเราเกี่ยวกับการอธิษฐานบอกว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตร เมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลา เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองเป็นผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน เราจะขับร้องบทเพลงขอถวายมงกุฎแด่พระคริสต์ด้วยกัน
ขอจงถวายมงกุฎแด่พระคริสต์บนบัลลังก์ ฟังเสียงดนตรีแห่งเมืองสวรรค์บรรเลงไพเราะเสียงดัง จิตเอ๋ยจงตื่นขึ้นเถิดสรรเสริญพระองค์ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระผู้ประเสริฐล้ำเลิศตลอดกาลนานสืบไป สรรเสริญพระผู้ทรงรัก จงดูพระหัตถ์สีข้าง รอยแผลเช่นนี้ชาวฟ้ารู้จัก จึงร้องสรรเสริญไม่วาง เราทูตสวรรค์เบื้องบน ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเห็นความรักทนทุกข์เหลือล้นเห็นอัศจรรย์เหลือเดา พระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุด อำนาจฤทธิ์เดชอานันต์ พระเจ้าประทานพระวิญญาณมาแต่เบื้องบนฟ้าสวรรค์ พระคริสต์ทรงให้มนุษย์ชาวชนสรรเสริญทั่วกัน จงกราบนอบน้อมพระเจ้าเบื้องฟ้าตลอดเป็นนิจนิรันดร์
ตอนนี้เรียนเชิญคุณหมอที่จะอธิษฐานเปิดการนมัสการในเช้าวันนี้
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางเราในการนมัสการในวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรง ช่วยเราพระบิดาเจ้าค่ะเรารู้ว่าเราทั้งหลายเป็นคนบาปแต่ว่าพระองค์นั้นได้ชำระความบาปของเราทั้งสิ้นและเรารู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่จะพร้อมอยู่เสมอสำหรับความช่วยเหลือและพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายรอดเพราะว่าพระโลหิตของพระองค์และเพราะความรักของพระองค์นั่นเองพระบิดาเจ้าเราจึงได้มีสิทธิ์ที่เข้ามานมัสการพระองค์ขอให้การนมัสการในเช้าวันนี้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางเราให้เราทั้งหลายนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเราจึงอธิษฐานร่วมกันและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน